5 เดือนนี่ก็ยังไม่ถือว่าโตเต็มที่เนาะ
4 เดือน 5 เดือน
4 เดือน 5 เดือน
ยังไม่โต
แหม ตัวบอลนะ โอ้ยนี่นะโอ้โห กดซับด้วย สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เขื่อน เขาแหลมนะครับทุกคนหรือว่าเขื่อนวชิระนั่นเองนะครับทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดู ปลานิลนะ ไปดูวิถีชีวิตนะครับที่เขาเลี้ยงปลานิลกันนะครับทุกคนแม่มันมีปลานิลกับปลาทิบทิมนะครับผมเราจะไปดูพ่อพันธุ์ตั้งแต่ ตัวเล็กๆเลยนะครับตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยยันประมาณปลาโลหนึ่งนะครับแล้วเขาก็เอาไปขายนะฮะเขาขายวันหนึ่งได้200โลแน่เขาขายได้วันละ200โลทีเดียวทุกคนนี่เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปดู เสร็จแล้วก็ซื้อมากินด้วย เป็นไงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะตามไปเลยไปนะไปด้วยกันไปด้วยกันไปเร็ว สวัสดีครับคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ เลี้ยงปลานะมันจะเป็นฟาร์มนี่เลี้ยงปลาในเขื่อนเขาเรียกกระชังปลาใช่ไหมเขาเรียกว่ากระชังปลานะครับทุกคน โอ้ย นี่ จอดเรือดิ
นายทำเลยเดี๋ยวเรา ไปเดินไป เดินขึ้นไป
เห็นเขาอยากพาพี่เดิน
ไปเดินสัมภาษณ์
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่กระชังปลานะครับทุกคน โอ้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กระชังปลานะครับทุกคนโอ้แม่เจ้าปลาเจ้านี่ช่างงดงามจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โห ดูสิทุกคน อันนี้น่าจะประมาณ พี่ตัวนี้กี่เดือนแล้วครับผม อันนี้แถบนี้2 เดือนกว่าหมดเลย อ๋อ3 เดือน4 เดือน2 เดือนโอ้ทุกคนที่นี่ กำลังน่ารักน่าเอ็นดูเลยนะเนี่ยดูดิเดินเข้ามาเดินเข้ามาก็มือกล้องเดินเข้ามาเดินดีๆนะ โอ้โห โอ้ นี่เดี๋ยวผมอันนี้ให้2 เดือนให้ตัวไหนได้ไหม นี่ ถ้าคุณเห็นปลานิลที่นี่แล้วคุณจะหลงรักปลานิลที่นี่เลยทีเดียวเชียว
ไปได้มาได้เดินอย่างนี้เหยียบอย่างนี้
เดี๋ยวมันถังดีกว่าไหมพี่
เหยียบบนถังเดินอย่างนี้ เหยียบข้างๆเอา
เฮ้ยดูก่อนดูดิ
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละค่อยๆมา
น้ำลึกปะเนี่ย
ไม่ลึกหรอกในกระชังอ่ะไม่กี่เมตรเอง
แต่ถ้าลงมันไม่น้ำลึกเท่าไหร่ได้ทุกคน โอ้แต่มันไอเดินยากเหมือนกันโอ้โหต้องใช้ความสามารถจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย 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 เฮ้ยได้แล้วทุกคนโอ้เย่ สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับแล้วแต่ตู่นะวันนี้แล้วแต่ตู่นะครับจะพามากินปลาที่ฟาร์ม ชื่อฟาร์มอะไรนะครับพี่
แพอังคณาค่ะ
แพคุณคณา
แพอังคณา
แพอังคณานะครับทุกคนเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแพอังคณาแล้วนะครับทุกคน แพอังคณาที่เนี่ยเขาเลี้ยงปลาที่นี่แล้วเขาก็เอาไปขายที่ตลาดใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เรามีตลาดของเราอยู่แล้ว
ใช่
ก็คือเลี้ยงเองขายเองนะครับทุกคนแล้ววันนี้ผมจะมาถามพี่เขานิดนึงนะผมอยากจะรู้ว่าปลาประมาณตัวละประมาณเดือน2 เดือน3 เดือนน่ะมันต่างกันเยอะไหมพี่
ไม่เยอะต่างกันหน่อยเดียวนิดหน่อย
ไหนไซส์ไหน2 เดือนไหนไซส์นี้กี่เดือน
อันนี้ เกือบ2 เดือน
ไซส์นี้เกือบ2 เดือน
อันนี้เป็นปลานิลมันจะดำมองไม่เห็น
โอ
โน่นต้องเป็น้นู่นปลาทับทิมมันจะมองเห็นกว่า
โอ้โหนี่ปลานิล2 เดือน
ใช่
โอ้จับ
มือจกเลย
มือจกได้เลย
ลองดู
อ่ะนะครับทุกคน โอ้ 2 เดือนก็ตัวประมาณนี้ จับไม่ได้หรอกมั้ง โอ้ ตัวโอ้ยนี่ตัวไม่ใหญ่ครับตีไปง่ายนะประมาณ2 นิ้ว นะเกือบ2 นิ้วนะครับพี่ปลาที่นี่พร้อมขายเลยครับกี่เดือนครับ
7 เดือนค่ะ
7 เดือนพร้อมขายเลย ตัวใหญ่ไหม7 เดือน
ใส่นุ
ไซนู้น
ใช่ต้องเดินไปเนี่ยเดินนี่
ประมาณโลนึง
โลหนึ่ง
อ๋อไซส์ประมาณโลนึง
7 7 8 9 โล
7 ขีด8 ขีด9 โล
7 ขีด 8 ขีด 9 ขีด 1 โล
อ๋อ7 ขีด 8 ขีด
9 โลใหญ่ไป
9 โลใหญ่ไป <laughs> มีมุกด้วยนะครับโอ้โหก็คือพร้อมขายโลนึงเนี่ยเราขายแล้ว
ใช่
ขายที่นี่ถ้าเฉลี่ยเป็นบ่อเล็กบ่อใหญ่รวมๆเนี่ยเฉลี่ยเดือนเยอะไหมพี่
คือ
เดือนหนึ่งมีรายได้ประมาณวันหนึ่งเท่าไหร่อะดีกว่าขายวันละกี่โล
ขายมันแล้วแต่ออเดอร์อ่ะ
อ๋อเราก็จับไปพอขาย
อืม ใช่
พอขายพอสั่ง
ใช่
คือจับไปเรื่อยๆ
พอหมดก็เอาขึ้นมาใหม่หมดก็เวียนขึ้นมาใหม่เวียนขึ้นมาใหม่
ก็นะเมื่อกี้ผมก็เห็นปลา2 เดือนปลา3 เดือน นะ แล้วผมก็ยังไม่เห็นปลาตัวใหญ่ๆอ่ะพี่ให้ผมไปตักเอาสักตวงได้ไหม
ตัก
ตวงมา
โอ้ตักยาก
ตักมาแล้วก็มาให้เห็นแล้วผมก็จะเอาไปกินซื้อพี่ไปกินเลย
ตักยาก
ตักยากเลย
อืม
ให้ผมไปตักได้ไหม
ไม่ได้
ตักไม่ได้
เพราะว่าถ้าเราสมมติว่าเราอยากได้เงี้ยแล้วเรามาตักใช่ไหม
ครับ ครับ
มันเป็นเหมือนการรบกวนปลา
โอ
สวิงเนี่ย้แค่ไปตักเฉพาะปลาตายเนี่ย
ครับ
มันก็จะว่ายหนีละถ้าลองน้องลองถือสวิงดูดิ
ครับ
แล้วก็ผ่านเนี่ยธรรมดาเนี่ยถ้าเราเดินไปตัวเปล่าเนี่ยเขาจะพูเข้ามาหาเราเลย
อือฮึ
แต่ถ้าเราถือสวิงปั๊บเดินไปนี่นะแตกคือหมดเลย
อ๋อสัญชาตญาณเขารู้เลยเขาจะแตกตื่นเลย
ใช่ ใช่
อ๋อก็คือการรบกวนเขา
ใช่แล้ว
การขู่กวนเขานั่นเอง
มัน นอกจากรบกวนแล้วมันจะมีปัญหาตามมาคือปลาไม่ค่อยกินอาหาร
อ๋อ
มันจะเครียดพอเครียดแล้วก็เป็นโรคด้วยสภาพอากาศแบบนี้ด้วยอะไรด้วย
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปดูปลาตัวละโลเนี่ยมันน่ามันใหญ่ขนาดไหนดีกว่าเนาะ
อ่ะเดี๋ยวนะ เราก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมพอถ้าเรามีสวิงนะเดี๋ยวลองดูอันนี้เดินมานี่คือไม่มีสวิง อันนี้ลองอันนี้กลางออก
นี่ล่ะ กลางงี้
หันทางขวาง
เนี่ย
เห็นปะเห็นปะเห็นปลาปะ
อ๋อนี่ไงทุกคนถ้าเราวิ่งมามันก็หนีเฮ้ยมันมีชีวิตเห็นไหมเนี่ย
ไปเลย
โอ้มันกลัวสวิงนะเนี่ยมันกลัวสวิง
นี่ไงดูปลาใหญ่เห็นปะไปหมดเลย
อ๋อทุกคนดูดิ
อันนี้5 เดือน5 เดือนได้ละ
โอ้5 เดือน 5 เดือนนี่ก็ยังไม่ถือว่าโตเต็มที่เนาะ
ใช่4 เดือน5 เดือนประมาณนี้ยังไม่โต
4 เดือน 5 เดือน
เต็มที่
ประมาณ4 ครึ่งโลเองเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
5 ขีด 6 ขีด
เออประมาณครึ่งโล5 ขีด 6 ขีดนี่เนาะ อันนี้ขอตักดูได้ไหมพี่
เรียก
ไอ้ยา อันนี้แน่ ตัวเดียวพอแล้ว โอ้โห นี่นะโอ้โห อย่างเดียว
ใช่เราส่งอย่างเดียวเราก็ขายปลีกตามบริเวณนี้อย่างเดียว
แล้ว อ๋อ แล้วพี่ขายเพิ่มไหมสมมติว่ามีผู้ชมท่านสนใจอยากจะซื้อเพิ่ม
ขาย
ขายเพิ่มเหมือนกันขอเบอร์โทรด้วยได้ไหมฮะ
ได้ ได้ค่ะ 089
เบอร์โทร 089
092
092
1262
1262 นะครับแพ
แพอังคณา
อัง คณานะครับแพปลาเลี้ยงแพปลานิลปลาทับทิมนะครับทุกคนถ้าสนใจก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์นี้นะครับปลาสุดๆหวานๆเลยแล้วทุกคนเราจะปิดคลิปเพียงเท่านี้และภาพที่เหลืออยู่เราก็จะเป็นภาพไปดูปลาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปกินปลากันต่อเลยไปกินปลากันต่อเลยพูดถึงรีวิวแพนิดนึงอ่ะวันนี้เราอยู่ที่แพบ้านตาเกิดนะครับนี่แพบ้านตาเกิดผมจะพาเข้าไปดูข้างในทุกคนถ้าใครมาแล้วเนี่ยอย่าลืมคลิกไปหาเลยนะแพบ้านตาเกิด
ครับไหนๆก็มาแล้ว
คือแพเขาเนี่ยสวยมากเลยครับทุกคนและราคาเนี่ยเป็นกันเองมากทุกคนนี่ดู เห็นไหม แพเขาเนี่ยส่วนมากเลยนะครับทุกคนจะทำด้วยไม้นะครับทุกคนนะและแพเขาเนี่ยเงาสะอาดจะเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่จะเป็นที่วางรองเท้าเอาแต่ทางเข้าเลยกันนี่ก็โต๊ะนะครับทุกคนเขาก็จะเป็นสัดส่วนแบ่งเป็นสัดส่วนให้นะครับโซฟานะครับนี่และบ้านเขาเนี่ยมี2ห้องนอนนะครับแต่ว่านอนได้ประมาณ20คนนะครับทุกคนนี่ดูบรรยากาศ นี่หมายเขาก็จะเป็นรอบๆบริเวณนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยเดินเข้าไปดู ที่นอนนิดนึงไหมไปดูที่นอนจริงๆว่าจะถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนี่ผมจะพามาดูนี่เขามีนี่ด้วยเว้ยนี่ เขามีครัวให้นะครับทุกคนนี่เห็นไหมครัวเครื่องสุพรรณบริภัณฑ์บริโภคหม้อเมื่อไหทงกระทะมี นี่แล้วเขาก็ยังมีที่ปิ้งย่างให้เราด้วยนี่ นะครับเป็นไงนี่ดูข้างหลังโน้นนี่ แล้วข้างในนะครับเขารีราในสวยงามด้วยไม้แล้วก็ลายอะไรไม่รู้เขาทาสีมานี่เห็นไหม นี่ เป็นไงล่ะทุกคนนี่ภายในนะครับข้างหลัง
แต่ชุดโซล่าเซลล์เขาไม่ธรรมดานะตู่ที่เนี่ย
ครัว เห็นไหม นี่คือครัวนะครับครัวนะครับผม
โซล่าเซลล์ก็เป็นแสนนะเนี่ย
โอ้นะครับทุกคนผมจะพาเข้าไปดูในห้องน้ำอ่ะห้องน้ำห้องนี้นะครับผมนี่ โอเคเป็นไงสวยไหม สวยนะ โอเคแล้วเบอร์โทรเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝังไว้ให้อีกทีหนึ่งนะทุกคนนะ
ฝังเลยเหรอ
ปักนี่
เออ
แล้วจะมาดูนี่ เห็นไหมครับข้างนอกข้างในนี่ก็คือเขาทำไว้ สำหรับ ส่วนค่าเช่าเนี่ยต่อคืนเนี่ย 8,000 นะครับนี่ทุกคนห้อง เป็นไงห้องสวยไหม สวยนะ นะครับ นี่ทุกคนนี้ ปลาทับทิมกับปลานิล เนื้อโคตรหวานเลยลองดูเนื้อดิ โคตรโคตรอ่ะ ดูปลานิลดูปลานิล เออ สุดยอด โอ้
มามามา
นี่ไงกระเทียม
โอ้มาทุกคนข้าว โอ้โหเนื้อปลาไม่สุดยอดเนื้อปลาอร่อยไหม
อร่อยดิ
ดูเนื้อปลาทับทิมดิ
มันเป็นปลาที่แบบ ธรรมชาติอะนะ ปลาธรรมชาติพูดได้เลย ธรรมชาติก็คือเลี้ยงในกระชังเลี้ยงแบบน้ำถ่ายเทเขาเรียก
เนี่ย
ใช่ น้ำมันหมุนเวียนน้ำแบบไม่ใช่น้ำแบบน้ำเหม็นน้ำเน่า
เป็นน้ำไหล
เป็นน้ำไหลเขาให้อาหารก็ยังไงน้ำมันไหล
บรรยากาศที่นี่มัน
บรรยากาศดีนะ อ่ะปลา
เนาะ
ไม่เอาไม่เอา
เกลือกมันออก
อืม อืม